สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เอส เอส ซี Let's Talk นะครับ ตอนนี้อาจจะเป็นตอนแปลกๆนิดหนึ่งนะ ผมจะพูดน้อย แล้วผมก็จะมีสอดแทรกพวก คลิปต่างๆนะฮะ ผมจะตั้งชื่อ คลิปนี้ว่า หนึ่ง วัน ที่ Okura Prestige นะฮะ ในประเทศไทยเราเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆทำงานแล้วเริ่มทำบัตรเครดิตแล้วเนี่ย อาจจะคงได้รับ การติดต่อมาจากเซลล์ที่ขาย บัตรสมาชิกโรงแรมนะฮะไม่มากก็น้อยนะฮะ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้น โดยเฉพาะผมเป็นคนที่ชอบอาหารบุฟเฟ่ต์นะฮะตามโรงแรมต่างๆ ดังนั้นเนี่ย โรงแรมต่างๆเนี่ยผมจะสมัครสมาชิกไว้ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นว่าเราผมก็ ไปนอนมาหลากหลายโรงแรมนะฮะ Okura Prestige นี่เป็นหนึ่งในโรงแรมที่ผมมีความค่อนข้างที่ว่าเรียกว่าประทับใจนะฮะ ชอบบรรยากาศที่นี่ชอบการบริการของที่นี่นะฮะ และในบรรดา member ของบัตรเนี่ย ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่ผมชอบแล้วก็คิดอยากจะทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือที่นี่ Okura Prestige นะฮะ Okura Prestige นี่อยู่ที่ ถนนวิทยุนะฮะตรงปลายพอดีที่จะต่อเนื่องเข้ากับ ถนน สุขุมวิทเนี่ยนะฮะ ซึ่ง Okura Prestige เนี่ยเขาจะเป็น โรงแรม เครือข่ายมาจากทางญี่ปุ่นนะดังนั้นการบริการก็จะออกไปทางญี่ปุ่นนะ ที่นี่นี่ที่ผมสัมผัสมาเลยก็คือ ตึกเขาไม่ได้ใหม่มากนะฮะแต่ว่าเขาก็ดูแลอย่างดีนะฮะ แล้วก็ การบริการของพนักงานเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่ที่ได้มาเข้าพักครั้งแรกจนถึงครั้งนี้เนี่ยผมก็ยังประทับใจกับ มารยาทนะฮะแล้วก็ การพูดจาการดูแลเอาใจใส่ของพนักงานของทาง Okura Prestige เขาเนี่ยนั่นก็ทำให้ผมคิดอยากจะมาเป็น member ที่นี่อยู่เรื่อยๆนะฮะ แต่ปีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าประเทศไทยเราก็เริ่มขายดีนะฮะ โรงแรม ซึ่งเราเป็น member ในประเทศไทยเนี่ย มันเริ่มจองยากขึ้นนะฮะ จริงๆผมก็เข้าใจกับโรงแรมแล้วครับเพราะว่าเขาก็ต้องขายแขกนะฮะ ก็ทำให้ member บัตรเนี่ยบางทีมันจะจองยากนิดหนึ่งนะดังนั้น การ์ดต่างๆที่เป็นโรงแรมต่างๆเนี่ยผมทยอยเลิกไปหมดแล้วนะฮะก็ Okura Prestige เนี่ยถือเป็นโรงแรมท้ายๆที่ผมเหลืออยู่นะ แต่ปีหน้าผมก็อาจจะไม่ได้ต่อแล้วเช่นเดียวกันเพราะว่า เนื่องจากเขาขายดีจนเกินไปกลายเป็นว่าเราต้องหาเวลาเพื่อมานอนที่โรงแรมเขา มันแลดูแปลกๆนะฮะซึ่งจริงๆมันควรจะว่าบางทีเราอยากจะมาอยู่กรุงเทพอยากจะมาทำธุระปะปัง แล้วเราจะได้ใช้โรงแรมมันถึงจะถูกต้องมากกว่านะฮะทั้งหลายทั้งปวงก็ฝากดูคลิปต่างๆนะฮะเป็นโรงแรมที่ผมมีความประทับใจแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆรู้จัก Okura Prestige มากขึ้น ชอบไม่ชอบคลิปของผมก็ฝากคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ตอนนี้ขอไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ